ดูน้องเป็ดค่ะ ดูวิวทิวทัศน์นะคะ วิวทิวทัศน์นะเพื่อนๆ น้ำเขียว <laughs> น้องเป็ดเข้ามาเล่นน้ำ ตรงนี้พอฤดูหนาวมานะคะเพื่อนๆ พี่อาจจะบอกว่ามันแข็งไปหมดเลยนะ <laughs> เป็นน้ำแข็ง สวยค่ะ ดอกตาบัวนะคะเพื่อน นี่คือดอกแคฝรั่งนะจ๊ะเพื่อนๆ ที่เขาเอาไปนึ่งใส่ปลา กินกับแจว กินกับป่นกับแจว หรือว่านึ่งกินกับลวกกินกับส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้นของเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือดอกเขาแก่แล้วแต่ว่าก็ยังกินได้นะเพื่อนๆ นี่ดูดู ดูลักษณะของดอกและใบนะคะ เหมือน เหมือนดอกแคเขาก็เลยเรียกว่าดอกแคฝรั่งนั่นเองนะคะเพื่อนๆต้นใหญ่มากนี่ค่ะ เต็มเต็มต้นไปหมดเลยเพื่อนๆ ดู นี่จ้ะ อันนี้ก็แถวบ้านพี่ย่านะคะ วิวทิวทัศน์แถวบ้านพี่ย่านั่นเองค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ รีวิวให้เห็นกันจะๆว่า ลักษณะดอกของเขาจะเป็นพวงๆแบบนี้นะคะ ลักษณะดอกเขาจะเป็นพวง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 แบบนี้เหมือนดอกแคเด้เลยค่ะเพื่อน เวลาเราเอาไปนึ่งจิ้มแจ่วหรือว่าเอาไปนึ่งกินอย่างเงี้ยเขาจะหวานเขาจะมีความหวานค่ะ ดอกแคมันจะขมใช่ไหมคะ แต่นี้จะมีความหวาน พี่ย่าชอบเอาไปชุบแป้งทอดค่ะเพื่อนๆ เราก็เด็ดเอาเฉพาะดอกเขานี่ลูดออกมาเลยนี่ ลูดออกมาเลย <laughs> เยี่ยงนี้นะคะ พี่ย่าก็จะ ดอกเขาจะหอมมากเลยนะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ลูดออกมากินได้ทั้งแผงอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม เนี่ย รูดเขาออกมาอย่างเงี้ย รูดออกมาอย่างเงี้ย ถ้าใครไม่รูดก็ได้นะ แต่พี่ย่ารูด เพราะว่าพี่ย่าเอาไปชุบแป้งทอดนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เนี่ยมันก็จะเป็นเยี่ยงนี้นะคะ อันนี้ก็เอามาให้ดูแบบใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆเลยเนาะ หอมมากเพื่อนๆ อืม หอมค่ะ หอมจริงๆเพื่อนๆ หอมมากๆเลยจ้ะ เนี่ยค่ะ ให้ดูใกล้ๆเนาะ เนี่ยจ้า ใบก็จะเหมือนใบแคแต่ใบเขาไม่กินกันนะคะ เขากินเฉพาะดอกกันนะจ๊ะเพื่อนจ้า นี่เลยจ้า นี่เลยจ้ะเพื่อนๆ ดอกแคฝรั่งนะคะ ดอกแคฝรั่งนะคะเพื่อนๆ หอมมากแล้วก็อร่อยมากๆ รสชาติหวานค่ะ เต็มต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เต็มต้นเลยจ้า หอมมากจ้า ให้ดูใกล้ๆ เป็นพั่วเป็นพวงเลยนะคะเพื่อน เป็นพวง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  คือเด็ดสักประมาณสามช่อเนี่ย คือเต็มหม้อเลยนะเพื่อน เขาเยอะมากเลยนะ เนี่ย ดูต้นเขาค่ะ นี่ ดูต้นเขานะ ใหญ่มาก <laughs> ดอกแคฝรั่งค่ะเพื่อน Morning.